สวัสดีครับกับผมนายคามินชนแนลขอตั้งสัจจะอธิษฐานบาร,รมีครั้งที่125นี้ประจำวันพฤหัสบดีที่22ตุลาคมพุทธศักราช2563นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญานมะนีนพราชสีสหัสสะสุธรรมาพุทธโธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานาังวะรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อะหังวันธามิทาตุโยอะหังวันธามิสัพพะโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระรัปรตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส พุทธังอาิถามิธรรมังอธิถามิสังฆังอธิถามิข้าพเจ้านายขามินชันแนนขอตั้งสัจจะอธิษฐานบร,รมีครั้งที่1 2 5นี้ขอให้ข้าพเจ้าได้ทําหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศีอริยะเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะข้าพเจ้าพร้อมที่จะทําหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ได้เถิดพระเจ้าค่ะ